สวัสดีครับ พบกับผมไอเพชรยนต์เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรถที่ลูกค้าหลายคนนะครับกำลังรอคอยกันอยู่นะครับใครที่เป็นแฟนคลับนะครับที่กำลังรอคอยคันนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าด่วนเลยนะครับคันนี้นะครับมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับรับรองว่ามาไวไปไวอย่างแน่นอนนะครับอันนี้นี่ผมมาอัพคลิปด่วนเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นคลิปด่วนพอรถเข้ามาเนี่ยผมรีบมาทำรีวิวคันนี้เลยนะครับเพื่อให้ลูกค้าที่กำลังรอคอยอยู่นะครับได้เห็นได้ชมกันไวที่สุดนะครับในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ 2.0 ตัว G นะครับ Extremo รุ่นพิเศษนะครับสีดำนะครับปี 2017 นะครับทางเพชรยนต์นะครับเสนอขายในราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ใครที่หาอยู่นะครับราคานี้บอกเลยว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับสภาพสมบูรณ์ 100% นะครับประวัติศูนย์ทุกระยะและที่สำคัญไมล์เพียง 63,000 โลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าในตัวรถคันนี้นะครับรายละเอียดความสดความเดิมนะครับรถที่เพิ่งแตะร้านนะครับเป็นยังไงนะครับสำหรับโฉมคันนี้นะครับเป็นโฉมปี 2017 นะครับดีไซน์สวยงามนะครับดูหรูหรานะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ1เส้นใหญ่ๆด้านบนนะครับแล้วก็เป็นสีดำเมทัลลิกเงานะฮะตกแต่ง ดีไซน์สวยงามนะครับ ในส่วนของชุดโคมไฟนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้ว2ลูกเลยนะฮะไม่ใช่ลูกเดียวปกติเนี่ยเราจะเห็นแค่ลูกเดียวนะครับแต่ว่าในรุ่นของ Extremo เนี่ยจะเป็นลูกแก้ว2ลูกนะครับและตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ LED 4 เมตรนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะตกแต่งอยู่ที่ด้านข้างนะครับสวยงามนะครับและมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็สำหรับ Extremo นะครับก็จะเพิ่มเติมมาในส่วนของเซ็นเซอร์หน้านะครับ ซ้ายขวานะครับทั้ง2จุดเลยนะครับและตกแต่งนะครับด้วยสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์สวยงามนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสปอยเลอร์สเกิร์ตแท้เดิมจากโรงงานนะครับตามรุ่นเขามาเลยนะครับเป็นรุ่น Extremo แท้ๆนะครับคันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับร่องรอยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเป็นรถสดๆเดิมๆมือเดียวเพิ่งแตะร้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อกันนะครับคันนี้ ในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อแม็กปัดเงาสีเทาดำนะครับขอบ 17 เดิมแท้จากโรงงานเป็นแม็ก 5 รูนะครับส่วนยางนะครับคันนี้ได้เป็นยางปี 2020 นะครับยางปี 2020 นะครับอยู่ไหนเอ่ย นะฮะอ๋อยางปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 51 นะครับขออภัย สัปดาห์ที่ 51 คือยางปลายปีนะครับจริงๆตีเป็นปี 2020 เลยก็ได้นะครับตัวดอกยางเนี่ยเหลือๆพร้อมใช้งานเลยนะครับซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างว่าไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับอย่าว่าแต่บอกว่าชนหนักเลยคันนี้นะรอยเฉี่ยวผมยังไม่เห็นเลยนะครับรถสวยมากสภาพเดิมๆเหลี่ยมสันคมชัดนะครับตัวรถสีเดิมทั้งคันนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเขาจะปรับออโต้นะครับในตอนที่เราใส่เกียร์เดินหลังนะครับกระจกเขาจะปรับลงพื้นให้เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ในการถอยรถเข้าซองได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ มือเปิดนะครับจะได้เป็นสีดำนะครับแต่ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นใหญ่1เส้นสวยๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับABC นะครับก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมสวยงามนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วนะครับรอบคันความหนาประมาณ 60 นะครับกุญแจเป็น smart keyless นะฮะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับอันนี้ก็พกใส่กระเป๋าได้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกมานะสตาร์ทรถได้เลยเปิดประตูได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับต้องบอกเลยว่าโฉมเนี้ยที่เป็นรุ่น Extremo ค่อนข้างสวยนะครับเพราะจะได้มาในส่วนของชุดแต่งนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบถ้วนชัดเจนนะครับในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับให้ทั้งสองฝั่งนะครับและเพิ่มเติมมาในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับให้ถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าออปชันเนี่ยค่อนข้างครบนะครับและถัดขึ้นมาจะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นยาวๆนะครับจนถึงชุดโคมไฟเลยนะครับไฟท้ายของเขานะครับเดิมแท้จากโรงงานเป็นแบบ LED นะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับ ในส่วนของตัว Extremo เนี่ยก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับติดมากับตัวรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับเราจะสามารถเปิดได้จากตัวกุญแจเลยก็ได้นะครับหรือว่ากดตรงนี้เลยก็ได้นะครับตรงฝากระโปรงท้ายก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกันนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของนะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนแน่นอนนะครับไม่เคยติดแก๊ส 100% นะครับเพราะบอกเลยว่าใครที่นำ Camry Extremo ไปติดแก๊สนะผมบอกเลยว่าคิดผิดมากๆนะครับเพราะว่ารถของเขาสวยดีอยู่แล้วนะครับภายในกว้างนะครับสะอาดสะอ้านเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านล่างนะครับ ในส่วนของชุดเครื่องมือนะครับแม่แรงหรือว่ายางอะไหล่เนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะครับยางอะไหล่นะครับจะเป็นล้อแม็กเช่นเดียวกันกับตัวล้อแม็กด้านนอกนะครับจะไม่ใช่ล้อกระทะนะแล้วก็ในส่วนของรอยซีลทางมะพร้าวนะครับจุดเม็ดอาร์ตนะครับเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับรับประกันนะครับว่าคันนี้เป็นรถเดิมๆมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อย 63,000 นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้คัดสรรให้มาเป็นอย่างดีนะครับเราไม่ได้เลือกรถที่จะสภาพเป็นอย่างไงมาขายอย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันต้องเป็นเกรด A นะครับมาดูโครงสร้างตัวรอยซีลรอยเชื่อมกันนะฮะ ตัวโครงสร้างนะครับรอยซีลต่างๆนะครับเดิมแท้จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนทั้งหมดนะครับฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับรอยซีลเนี่ยเล็บจิกเข้าปกติเลยนะฝากระโปรงไม่เคยถูกถอดทำสีนะครับรถสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆสภาพนะครับเกรด A 100% นะครับคันนี้ใครช้านะครับใครช้านะครับผมรับรองว่ารอกันอีกยาวๆนะครับในส่วนของเพิ่มเติมมาด้านหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับพร้อมกับไล่ฟ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลี่ยมสันคมชัดรถสภาพเดิมๆชุดแต่งเต็มลำนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยสุดๆไปเลยนะครับสำหรับ Toyota Camry 2.0 ตัว G นะครับรุ่น Extremo พิเศษนะครับที่แต่งออกมาเป็นทรงสปอร์ตและดูหรูหรามากๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะครับ อันนี้นี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โทนด้านในเนี่ยเป็นโทนสีดำล้วนเลยออปชั่นเต็มนะครับดูหรูหราทันสมัยเดี๋ยวมาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูนะครับเป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดียวกันนะครับที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยปรับขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะครับเป็น full auto เลยนะและตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับมีระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวเบาะคนขับเนี่ยสามารถเซตระดับได้ถึง2เซตนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นออปชั่นเสริมเพิ่มเติมมาค่อนข้างดีเลยนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับภายในเป็นโทนสีดำเดี๋ยวให้ผมให้ดูเบาะก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะ เบาะเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะทั้งคนขับและคนนั่งข้างๆเลยตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะอันนี้เป็นเบาะเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับเบาะหนังนะครับรอยยับแค่นี้นะครับถือว่าเป็นรอยที่น้อยมากๆนะครับเพราะว่าเบาะหนังยังไงก็ยับอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเบาะที่สภาพดีสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกขาดสภาพเดิมๆสวยๆนะครับแผ่น scuff plate นะครับตัวสติกเกอร์เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยทั้ง4มุมตัวรถนะครับรถคันนี้สภาพสวยมากๆบอดี้เดิมทั้งคันนะครับ ออปชั่นเขามีอะไรบ้างนะครับมีระบบเซ็นเซอร์บอกเลยว่ารอบคันนะครับพูดง่ายๆมีระบบกันลื่นไถลนะครับปุ่ม Engine Start นะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนัง 3 ก้านนะครับด้านบนจะเป็นลายไม้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 7 ลูกรอบตัวรถเรียบร้อยนะครับในส่วนของพวงมาลัยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์เล่นเครื่องเล่น DVD นะครับปรับฟังก์ชันต่างๆตรงหน้าจอวิทยุ CD ได้ปกติเลยนะครับมีในส่วนของระบบ Cruise Control นะฮะล็อกความเร็วให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับและที่เสริมเติมเข้ามานะครับของตัว Extremo เนี่ยก็คือในส่วนของระบบ Paddle Shift นะครับหรือการทดเกียร์ด้วยตัวของเราเองนั่นเองนะครับมาดูเรือนไมล์กันดีกว่านะครับ ในส่วนของชุดเรือนไมล์นะครับเป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับโทนสีดำตัดกับสีน้ำเงินสวยงามนะครับไมล์แท้เดิมอยู่ที่ 3,628 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบประวัติศูนย์นะครับคันนี้นะ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหนังเย็บนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ลายคาร์บอนนะครับ สวยงามมากนะ เป็นโทนสีดำล้วนเลยนะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับ เครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นDVD นะครับ เป็นหน้าจอ Android Touch Screen นะครับ มีระบบนำทาง Navigator นะฮะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ FM AM นะครับ สาย AUX USB สามารถใช้ได้หมด เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ Air Auto นะครับ เป็น Duo ปรับได้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะตรงนี้นะครับ ฐานตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลายไม้แบบคาร์บอนนะครับ ก็ถือว่าสวยงามออกแบบมาได้หรูหรานะครับ ทันสมัยที่วางแก้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ มีถุงเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นถุงเกียร์สีดำเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงสวยมากนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเอาใจสาวกคนใช้ iPhone นะครับ ใครที่ใช้ iPhone 10 ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถวางชาร์จได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ดีไซน์สวยงามนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังสีดำ นะครับ ช่องเก็บของนะครับค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับคันนี้นะรถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับด้านบนหลังคาเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่ใส่แว่นนะ แล้วก็ไฟส่องแผนที่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กระจกนะครับครบถ้วนนะครับ ไฟนี่เปิดออโต้เลยนะ พอเราเปิดกระจกนะครับ ก็จะเปิดเลย พอเราปิดปุ๊บไฟก็จะปิดให้ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เป็นออปชันเล็กๆน้อยๆที่ทาง Toyota นะครับทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ภายในเนี่ยนั่งสบายมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ากว้างนะครับ กว้างมากๆนะ นั่งสบายนะ อันนี้ผมเอนเบาะคนขับมาค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดิมนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะฮะ สภาพเบาะนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีรอยยับเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะ เป็นเบาะเดิมๆนะครับ ที่พักแขนนะครับ สวยๆเลยนิ่มๆนะครับ ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจเข้ามานะฮะ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของด้านหลังนะครับ ถือว่าครบถ้วนชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่พิเศษนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของไฟนะฮะที่เพิ่มเข้ามานะครับ ให้กับคนนั่งด้านหลังโดยเฉพาะด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตู้แอร์ตู้หลังนั่นเองนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับ มีที่เก็บของให้ทั้งสองฝั่งนะฮะ หลังคาเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนรอยเจิมนะฮะ สภาพเดิมๆใสๆสะอาดสะอาดเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ มีม่านด้านข้างให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นดึงมือเอานะฮะ เป็นแมนนวลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะครับว่าตัวเครื่องเขานะครับจะน่าใช้เดิมขนาดไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Toyota Camry Extremo เนี่ยเป็นรถที่หายากมากๆในท้องตลาดรถมือ2นะครับเป็นรถที่หายากมากๆนะครับใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องลังเลนะครับเพราะว่าเพชรยนต์เรานะครับคัดรถเกรด A เข้ามาทุกคันนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเดิมแท้จากโรงงานเป็นเครื่องยนต์ VVTi W นะครับ 2,000 cc เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับฝาเครื่องเป็นสีเทานะครับสวยมากนะครับเครื่องยนต์นะครับนิ่งนะครับทำงานปกติเลยนะครับเสียงเครื่องนะครับเดี๋ยวลองฟังกันสักเล็กน้อย ตัวเครื่องนะครับทำงานดีนะครับไม่มีสะดุดนะครับรอยแต้มสีต่างๆเนี่ยจากเครื่องยนต์ชัดเจนนะครับ ABS ชัดเจนนะครับภายในห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับโครงสร้างเครื่องนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คนะครับรอยแต้มสีเนี่ยเดิมแท้ทั้งหมดจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนมีค้ำโช้คให้เรียบร้อยนะครับตัวน็อตนะครับโครงสร้างด้านในนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับที่เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่โดนรอยไขนะคะเป็นรอยขี้ฝุ่นเฉยๆนะครับพอเราล้างออกมานี่ปกติเลยนะครับตัวน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับคานหน้าเดิมทั้งหมดนะครับสวยมากๆนะครับคันนี้ผมรับรองว่ารถสวยคุณภาพคัดเกรด A อย่างแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัดต่อกับสีทำเครื่องนะครับเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายรถตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับคันนี้ Toyota Camry 2.0 ตัว G Extremo นะครับปี 2017 นะครับราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่ไม่ต้องลังเลนะครับราคานี้กับสภาพรถขนาดนี้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ